จ้าพี่น้องสวัสดีจ้านะคะ ยามมื้อเช้ากะมาอุ่นมาเอานะคะ เมื่อคืนนี้สาวเดือนซื้อก๋วยเตี๋ยวมาก็มาใส่ตู้เย็นไว้นะคะทุกคนค่ะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนุ้ยกินอยู่บ่ลูก เอาไหมเอาไหมก๋วยเตี๋ยว เอาบ่โอเคเฮ็ดให้นุ้ยน้อยนะคนละถุงนะคะ นี่นะคะทุกคนเตี๋ยวหมูน้ำตก ขออนุญาตนะคะเตี๋ยวหมูน้ำตก ยามเช้านะคะออกซื้อมาแต่เมื่อคืนนี่แหละไปข้างนอกมา ไปซื้อมาแช่ตู้ไว้นะคะมื้อนี้ยามเช้าบ่เฮ็ดกับข้าวพี่น้องกินอันนี้ก่อนนะคะ ง่ายๆเราจะไปต้มก๋วยเตี๋ยวอุ่นน้ำซุปน้ำอย่างใส่กันเลยเอาเส้นลงไปใส่น้ำกันเลยนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวเอาลงไปใส่น้ำลงไปน้ำกันเลยก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกอันนี้กับผักนะคะผักก็สิใส่จานใส่จานโหระพาครับถั่วงอกโหระพาถั่วงอกนะคะยามเช้าขออนุญาตล้างมือนะคะกล้องสาวเดือนเอียงกล้องเอียง เช็ดมือก่อน กำลังอุ่น กำลังได้ที่อุ่น พี่น้อง มาเบิ่งก๋วยเตี๋ยว ได้หลายแฮง หลายแฮง สองถุง รอเดือดนะคะ เนื่องจากก๋วยเตี๋ยวเราเยอะนะคะ รอสักหน่อยนึง ชิมน้ำซุปก่อน น้ำซุปพอดี สาวเดือนก็สิบ่ปรุง แต่ว่าจางไปหน่อยนึงนะคะ ใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาแล้วก็แล้วพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเรา ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้น เอาวุ้นสองถุง เดือนก็มักกิน สาวเดือนมักกินวุ้นเส้นนะคะทุกคน ชอบกินวุ้นเส้นนะคะ เอาผักไปวางไว้ท่าก่อนเด้อพี่น้องนะคะ เอาไปใส่ อันนี้แม่เอาจานมาไว้รอแล้ว รอแป๊บนึง น้อยๆ น้อยๆ รอ อันนี้วันเสาร์พอดีเหมาะ ลูกสาวอยู่บ้านนะคะทุกคน พอดีแล้ว สาวเดือนปรุงน้ำปลาใส่ รสชาติกลมกล่อม สาวเดือนสิบ่ปรุงหยังเลยนะ พอดีแล้วก็จะกินเลยนะคะทุกท่านค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ตักใส่ถ้วยบัดนี้ เรียบร้อยแล้วก็ตักใส่ถ้วยพี่น้อง ตักใส่ถ้วยแป๊บนึงจ้า เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวเรานะคะ นี่ของสาวเดือนนะคะ ที่นี่ก็เป็นของน้อยๆ นะคะ น้อยๆ สาวเดือนสิเทลงใส่ถ้วยเลยนะคะ หลายแฮงเลยพี่น้อง เทลงไปเลย เทหมดเลย เรียบร้อย หอยสังข์ เดี๋ยวค่อยมาล้างนะคะทุกคนค่ะ ก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆ นะคะทุกคน ซดฮ้อนๆ ก็แซ่บนะคะทุกคนค่ะ เอา บัดนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อน พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไป ขอบคุณมากมายรับชมคลิปนะคะทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ